สวัสดีค่ะ Raatผักหลังห้องนะคะ วันนี้เราก็จะชวนมาเก็บแตงกวา ซึ่งเราปลูกในล้อยางรถยนต์นะคะ ซึ่งเขาก็ติดลูกให้เราแล้วเนาะหนึ่งลูกเนี่ยค่ะ เพื่อนๆมาเก็บด้วยกันได้เลยนะคะ กับน้องปิ่นเนาะ เดี๋ยวเราจะพาน้องเขามาเก็บด้วยนะคะ เนี่ยค่ะ ซึ่งเขาก็จะให้ลูกที่สมบูรณ์เลยนะคะ แต่เขาไม่ค่อยดกเนาะ เขาก็ถือว่าสมบูรณ์ได้เลยนะคะ เพื่อนๆดูใกล้ๆได้เลยนะคะ เนี่ยค่ะ แล้วส่วน ลำต้นเขาก็จะมีช่อดอกแล้วก็ ติด ติดลูกกำลังติดลูกให้เราเพิ่มด้วยนะคะ เดี๋ยวเราก็จะพาเพื่อนๆไปดูนะคะ ช่อดอกที่เหลือเนาะเนี่ยค่ะ แล้วเราก็จะพารดน้ำบำรุงด้วยฮอร์โมนไข่นะคะ อันนี้จะเป็นช่อดอกตัวเมียที่เขาติดลูกให้เนาะ เดี๋ยวรอให้เขาใหญ่อีกนะคะ เนี่ยค่ะ ก็จะมีค่อนข้างเยอะเลยนะคะ เดี๋ยว Raat ก็จะพาเพื่อนๆดูใกล้ๆด้วยหลายๆเลยนะคะ เนี่ยค่ะ
เจี๊ยบ
อันนี้เขาก็กำลังจะติดช่อดอกนะคะ เนี่ยค่ะ แตงกวาเราเนาะก็ ถือว่า ลูกที่ให้ผลเราไม่ได้ถ่ายคลิปไว้อัปเดตนะคะ เดี๋ยวรอรอรุ่นนี้นะคะ ที่ที่เราอัปเดตลูกช่อเล็กๆของเขาเนาะ
เกา
ว่าเขาจะติดผลให้เราได้ไหมนะคะ เนี่ยค่ะ แบบนี้ก็
ตัวไว้ตัว
เนี่ยค่ะ
ไว้ หนึ่ง ตัว
เพื่อนๆดูดูดูลูกแตงกวาเล็กๆได้เลยนะคะ เดี๋ยวเขาก็จะติดเนาะเนี่ยค่ะ เราก็จะปลูกกันแบบง่ายๆนะคะ เนี่ยค่ะ ให้เขาเลื้อยออกมาตามอ่า เราก็จะปลูกในล้อ ยางรถยนต์นะคะ เนี่ยค่ะ ซึ่งเขาก็ให้ผลเราได้นะคะ ดก ดกอยู่นะคะ เนี่ยค่ะ ตอนนี้ก็ออกดอกเยอะเลยนะคะ แต่เขายังไม่ติด ติด มีเกสรตัวเมียติด ติดลูกให้เราเนาะ ด้านนี้ก็จะติดให้เราหนึ่งลูกที่เราพาเพื่อนๆชมนะคะ เนี่ยค่ะ ด้านนี้เขาก็ช่อดอกตัวเมียเนาะ เขาก็ดอก กำลังบานนะคะ เนี่ยค่ะ แล้วก็จะมี มดมาช่วยผสมเกสรให้เขาติดลูกนะคะ เนี่ยค่ะ เพื่อนๆดูดอกใกล้ๆได้เลยนะคะ อันนี้จะเป็นช่อดอกตัวผู้นะคะ ของต้นแตงกวาเนาะ เนี่ยค่ะ
เฮ้ยกินตัวอะไรเขากินอะไรแงมแงม แงมแงมตัวอะไรครับ
เขาจะเลื้อยมาจากกระถางนู้นนะคะ ที่เรามีเนาะ กระถางที่เราปลูก เนี่ยค่ะ ดอกเขาค่อนข้างเยอะเลยนะคะ ตัวผู้แต่ตัวเมียเขาดอกไม่ค่อยเยอะเนาะ เดี๋ยวเราก็ พาเพื่อนชมเรื่อยๆนะคะ แล้วเราก็จะเห็นดอก ลูกแตงกวาอีกหนึ่งลูกแล้วนะคะ นี่ค่ะเขาจะอยู่ตรงนี้นะคะ ซึ่งเนี่ยค่ะ เกสรเขาเหี่ยวเหี่ยวแล้วนะคะเขาน่าจะติดลูกให้เราแล้วเนี่ยค่ะ เดี๋ยวรอมาอัปเดตให้เพื่อนๆดูอีกนะคะ เนี่ยค่ะ วันนี้แตงกวาเราหลายลูกเลยนะคะ เล็กๆเนาะ เดี๋ยวเรา ก็ เดี๋ยวพาไปรดน้ำแตงกวาอีกทีหนึ่งด้วยนะคะ และแล้วก็ถึงเวลานะคะ เดี๋ยวเราจะพาเด็ดลูกแตงกวาหนึ่งลูกเนาะ ที่เขาปลูกในล้อยางรถยนต์แบบนี้นะคะ แล้วเขาก็ติดลูกให้เราหนึ่งลูกแล้วนะคะ เนี่ยค่ะ เดี๋ยวพาเพื่อนๆมาเก็บไปพร้อมกันเลยนะคะ เนี่ยค่ะ แล้วก็หมุนๆนะคะ แล้วก็หมุนขั้วเอาเนาะ เนี่ยค่ะ หรือจะใช้กรรไกรตัดก็ได้นะคะ ถ้าเพื่อนๆมีกรรไกรเนาะ เนี่ยค่ะ ลูกเขาก็ค่อนข้างที่จะสมบูรณ์มากเลยนะคะ เพื่อนๆเนี่ยค่ะ เห็นไหมคะ ก็ใหญ่ใหญ่นะคะ เพื่อนๆเนี่ยค่ะ ใหญ่มากเลยนะคะ เพื่อนๆเนี่ยค่ะ ก็ถือว่าสมบูรณ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ ที่เราปลูกแตงกวาเนาะ ก็ เป็นคลิปสั้นๆนะคะ พาเพื่อนๆเก็บแตงกวาในสวนผักของบ้าน หลานสาวนะคะ เนี่ยค่ะ ต้นเขาจะปลูก ใน ใน ล้อยางรถยนต์แบบนี้นะคะ เนี่ยค่ะ เพื่อนๆเห็นไหมคะ โคนต้นเขาจะอยู่ตรงนี้นะคะ เนี่ยค่ะ อันนี้จะเป็นลำต้นโคนของเขานะคะ เนี่ยค่ะ ที่ก็ให้ ให้ลูกเราได้หนึ่งลูกแล้วเนาะ ใหญ่ขนาดนี้ค่ะ เดี๋ยวรอลูกเล็กๆที่เราถ่ายไว้เนาะ เดี๋ยวเราก็จะพาเพื่อนๆมาดูอีกทีหนึ่งนะคะ เนี่ยค่ะ เดี๋ยวเราก็จะพาไปรดน้ำ ด้วยฮอร์โมนไข่ แล้วก็วันนี้เราก็จะใส่ปุ๋ยคอกบำรุงรอบโคนต้นของแตงกวาด้วยนะคะ เดี๋ยวไปชมกันเลยนะคะ อันนี้จะเป็นปุ๋ยคอกนะคะ ปุ๋ยคอกของปุ๋ยโคนมเนาะที่เป็นก้อนๆ แล้วก็เดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆไปใส่ตรงโคนต้นของแตงกวานะคะ นี่เขาจะมีสอง สองต้นนะคะ ในกระถาง ล้อยางรถยนต์เนาะเนี่ยค่ะ ก็จะมีหนึ่งต้นตัวนี้นะคะ แล้วก็อีกต้นหนึ่งก็คือตัวนี้นะคะ เดี๋ยวเราก็จะพาเพื่อนๆใส่ปุ๋ยคอกไปด้วยกันเลยนะคะ เราก็จะโรยปุ๋ยคอกไว้รอบๆโคนต้นเลยนะคะ เนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ เราก็จะโรยรอบๆรอบๆโคนต้นไว้ในล้อกระถางล้อยางรถยนต์แบบนี้นะคะ เดี๋ยวเรา ก็จะพารดฮอร์โมนไข่ไปด้วยนะคะ เนี่ยค่ะ ปุ๋ยคอกเราก็จะใส่เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะราดรดด้วยฮอร์โมนไข่นะคะ
ขั้นตอนต่อมานะคะ รัฐก็จะพาเพื่อนๆมาผสมฮอร์โมนไข่เนี่ยค่ะ ที่เรา ทำไว้แล้วเนาะ ซึ่งเราก็จะทำคลิปไว้ให้เพื่อนๆแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไว้ใต้ลิงก์ของคลิปนี้เพื่อนๆก็สามารถไปทำสูตรได้แบบง่ายๆฉบับหลังห้องเลยนะคะ เพื่อจะช่วยบำรุง ให้เขาออกดอกแล้วก็ติดผลได้ดกมากขึ้นเนาะของแตงกวาเนี่ยค่ะ เดี๋ยวเราก็จะพาเพื่อนๆผสม กันเลยนะคะ โดยเราจะเริ่มจากการที่ใช้ฮอร์โมนไข่ประมาณ สอง ช้อนโต๊ะต่อน้ำ ยี่สิบ ลิตรนะคะ เนี่ยค่ะ เราก็จะใช้น้ำแบบไม่ต้องเต็มบัวเนาะ เราก็เติมน้ำเข้าไปนะคะ แล้วก็ใช้ไม้คน เดี๋ยว เราก็เติมน้ำไปค่ะ แล้วก็เดี๋ยวค่อยพาเพื่อนๆไปราดรดด้วยกันเลยนะคะ
ฮอร์โมนไข่ที่เราผสมไว้แล้วนะคะ เราก็มาราดรดรอบๆโคนต้นได้เลยนะคะ เนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ อันนี้จะเป็นโคนต้นของแตงกวานะคะ
หลังจากที่เราพารดด้วยฮอร์โมนไข่แล้วนะคะ ก็ ชม ลูกแตงกวาหนึ่งลูกที่เราเก็บได้เนาะ แบบใกล้ๆกันเลยนะคะ สำหรับคลิปนี้รัฐก็ขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามรับชมคลิปนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อจะไม่พลาดคลิปที่รัฐอัพลงใหม่ๆเนาะ ก็วันนี้ก็ขอบคุณมากนะคะ บ๊ายบายค่ะ